สวัสดีครับ นี่ครับ มาดำน้ำอ่างหนองปลาไหลครับ นี่แหวกต้นสโนลงมาแล้ว แล้วก็ทำเสียงเรียกครับ แล้วก็ทำตัวนิ่งๆครับ มองสีที่แตกต่าง มองหาสีที่แตกต่างครับ เผื่อปลาเข้ามาใกล้ครับ ก็มองมองไว้ ซ้ายทีขวาที มองด้านนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ไม่โดนครับ ดูภาพช้าอีกรอบนะครับ ดูตามลูกศร นั่นครับ สีแดงละเลื่อละเลื่อมาแล้วครับ แล้วก็ ครับ สังเกตไหมครับ มันพลิกหลบปุ๊บไปเลย ไม่โดนครับ
โอ้ ยิงไม่โดนครับ มาบัวบัวเห็นยิงปุ๊บพลิกไปเลย โอ้อด